สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะในรอบสัปดาห์นี้จะมารีวิวหนังสือจากค่ายบิบลินะคะต้องบอกว่าสำนักพิมพ์นี้มาค่อนข้างแรงนะคะหลังๆมานี้เราจะเห็นสำนักพิมพ์บิบลิเนี่ยแปลหนังสือออกมาเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็เป็นหนังสือที่อันนี้น่าสนใจนะเรารู้สึกว่าหนังสือใดๆเหล่านี้ที่แปลออกมาเป็นหนังสือที่คนที่เป็นผู้ใหญ่สามารถที่จะอ่านได้นะคะมันเป็นวรรณกรรมแต่มันบอกไม่ค่อยได้เลยว่ามันเป็นวรรณกรรมเยาวชนเพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยตัวละครเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบทำงานแล้วนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของเหมือนกับเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะคะเป็นเรื่องต่างๆในประเด็นที่เรียกได้ว่าคนที่ทำงานแล้วอะนะคะพ้นจากวัย first jobber ไปด้วยซ้ำอะถึงจะพออ่านแล้วก็รู้สึกว่าเป็นวัยเดียวกันกับหนังสือเล่มนี้นะคะทีนี้ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้ชื่อว่านะคะขนมปังของพรุ่งนี้แกงกะหรี่เมื่อวันวาน Last Night Curry Tomorrow's Bread ถือเป็นหนังสือที่เราเห็นปุ๊บเราก็มักจะคิดว่ามันน่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของอาหารการกินนะคะแต่ต้องบอกทุกท่านว่าจริงๆแล้วหน้าปกค่อนข้างหลอกนะคะเพราะว่าลึกลงไปแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ part เดียวเท่านั้นเองที่พูดถึงขนมปังนะแล้วก็เป็น part เดียวเท่านั้นเองที่พูดถึงเรื่องของแกงกะหรี่นะคะนอกจากนั้นหนังสือเล่มนี้ว่าด้วยเรื่องราวของความสัมพันธ์ล้วนๆเลยค่ะคือไม่มีประเด็นอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับอาหารนะคะทีนี้ขอดูสักนิดหนึ่งนะคะว่าด้วยของสนนราคาแล้วก็ผู้เขียนนะคะผู้เขียนเนี่ยก็คือคุณคิซาระอิซึมินะคะหนังสือเล่มนี้ในปกหลังเขาบอกเลยว่าเป็นผลงานสุดประทับใจได้รับรางวัลที่2นะคะในการประกวดหนังสือยอดเยี่ยมจากสมาคมร้านหนังสือในปี 2014 ก็คือเล่มนี้จริงๆออกมานานแล้วเนาะแต่ว่าพอมาแปลในประเทศไทยก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะและได้รับการเสนอชิงรางวัลยามาโมโตะชูโกโร่อีกด้วยนะคะนวนิยายเรื่องแรกโดยคิซาระอิซุมินามปากกาของนักเขียนบทยอดนิยมนะคะที่เป็นคู่สามีภรรยานะคะคือตอนแรกอ่านก็นึกว่าจะเป็นคนเขียนคนเดียวนะคะแต่ว่าพอมาดูทั้งเนื้อหาข้างในแล้วก็มาดูอย่างปกหลังเนี่ยก็อ้าวอ๋อมีคนเขียน2คนนะคะแต่ว่าคือเขียนยังไงไม่รู้แหละให้เป็นเหลือเหมือนกับเขียนคนเดียวนะก็เขียนร่วมกันและนิยายเรื่องนี้นะคะก็ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นนะคะ ในปี 2014 นะคะก็คือพอได้รับรางวัลปุ๊บก็นำไปสร้างเป็นซีรีส์เลยนะคะทีนี้ตัวหน้าปกนะคะน่าสนใจมากก็เป็นรูปน่ารักเชียวนะคะเป็นรูปขนมปัง แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้ชาย2คนนะคะผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในวัยผมสีดอกเลาแล้วนะคะก็คืออยู่ในวัยแบบว่าวัยชรานะคะแล้วก็อีกคนก็เป็นเหมือนกับผู้ชายที่เราไม่ได้เห็นหน้าเนาะเหมือนเขาหันไปอีกทางหนึ่งนะกำลังคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีสุนัขนะคะยืนอยู่ข้างหน้าเธอนะคะแล้วก็อีกอันก็เป็นเหมือนกับชายวัยชราเนี่ยก็เหมือนยืนคุยกับแม่บ้านคนนึงนะคะแม่บ้านนี่เราก็อาจจะบอกเลยว่ายังอายุยังน้อยนะคะเพราะว่าเป็นคนเดียวเนี่ยจาก4คนนะคะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ผมสีดอกเลาเนาะหน้าปกในเล่มนี้เขียนว่าความทรงจำของคนกลุ่มหนึ่งที่ผ่านการสูญเสีย แตกสลายแต่พวกเขาก็ยังมีกันและกันรวมทั้งขนมปังปิ้งในยามเช้านะคะต้องบอกก่อนคือเห็นหนังสือเล่มนี้คิดไปเองว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องอาหารคือจริงๆส่วนตัวเนี่ยคือไปเขียนแบบว่าขอให้ห้องสมุดซื้อหนังสือเล่มนี้นะคะเพราะว่าเราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารแต่จริงๆพออ่านตั้งแต่ต้นก็รู้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอาหารเนาะแต่ก็คิดหวังลึกๆนะคะบอกเลยว่าหวังลึกๆในใจว่าอยากที่จะอ่านเรื่องเกี่ยวกับโอเคอาจจะฮีลความสัมพันธ์ที่แตกสลายด้วยอาหารหรือเปล่าปรากฏว่าอันนี้ต้องสปอยบอกทุกท่านก่อนนะถ้าใครคาดหวังว่าจะได้เห็นเรื่องราวของแกงกะหรี่ข้นๆนะคะหรือว่าขนมปังที่บีออกมาแล้วแบบอร่อยจังเลยไม่มีนะคะก็เป็นแค่เหมือนกับ part หนึ่งเท่านั้นของหนังสือนะคะยังย้ำอีกทีนะคะเอาแหละทางด้านหลังปกนะคะเขาเขียนว่านิยายที่จะทำให้คุณอบอุ่นหัวใจกับความสัมพันธ์ของคนกลุ่มหนึ่งที่พันผูกกันด้วยการจากไปของคนรักท่ามกลางความมืดมิดของการสูญเสียก็ยังมีกลิ่นแกงกะหรี่และขนมปังปิ้งยามเช้านะคะ หลังจากคาซึกิเสียชีวิตไปด้วยวัยเพียง 25 ปีเมื่อหลายปีก่อนเทสึโกะผู้เป็นภรรยาและป้าพ่อของคาซึกิผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศต่างก็พยายามที่จะอยู่กับปัจจุบันให้ได้แม้ภายนอกจะดูเป็นคนปกติมีอารมณ์ขันแต่ทั้งคู่ก็กลายเป็นคนว้าแหว่งจนเมื่อความทรงจำที่มีต่อคาซึกิของคนทั้งสอง ถูกกระตุ้นโดยเพื่อนบ้านที่เป็นแอร์โฮสเตสซึ่งจู่ๆก็ยิ้มไม่ได้สาวนักไต่เขาที่พยายามหลีกหนีบางอย่างในชีวิตชายหนุ่มที่คิดว่าการแต่งงานคือความสำเร็จนี่คือนิยายที่จะพาเดินทางสู่ประตูลับในจิตใจของคนเราในนั้นอาจซ่อนคนที่อยากลืมหรือคนที่อยากให้เขากลับมาและอาจถึงเวลาที่เราต้องจัดการกับความทรงจำเหล่านั้นเสียทีนะคะคือพอพูดอย่างนี้ปุ๊บนะคะถ้าจะเอาเทียบกันกับเรื่องนี้ให้ไปเปรียบกับภาพยนตร์เนี่ยมันก็จะเป็นภาพยนตร์เหมือนกับเรื่องที่เล่าถึงแต่ละคนนะในแต่ละบทเนี่ยเขาจะพูดถึงตัวละครแต่ละตัวนะคะเพียงแต่ว่าตัวละครแต่ตัวแรกอ่านไปอ้าวมันก็เหมือนกับจบในตอนหรือเปล่านะคะหาไม่ได้มันก็เป็นหนังสือทั้งเล่มเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยต่างมีปมที่จะผูกกับผู้ชายคนนี้ค่ะซึ่งเป็นเหมือนกับบุคคลตัวกลางซึ่งเราไม่ได้แม้แต่จะเห็นว่าเขาเนี่ยทำอะไรเขาชอบอะไรนะเพราะว่าพอเปิดเรื่องมาปุ๊บนะคะชายคนนี้ก็คือเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะแล้ววงเล็บเสียชีวิตไปสักพักใหญ่เลยด้วยนะก็คือเนี่ยค่ะคาซึกินะที่บอกว่าเสียชีวิตไปด้วยวัยเพียง25ปีนะคะก็คือเรื่องเนี่ยมันจะดำเนินโดยภรรยาม่ายของเขานะคะคือตอนแรกอ่านแล้วก็งงว่าเอ๊ะเรื่องที่เราแอบคิดว่าสังคมคือหนังสือมันออกมาในยุคปัจจุบันใช่ไหมแต่ว่าทำไมเรื่องราวที่เขาเล่าอะค่ะมันดูออกจะค่อนข้างเหมือนกับย้อนไปในยุค 80 90 นะคะเหตุผลเพราะว่าตัวละครอย่างผู้หญิงเนี่ยที่เป็นอดีตนะภรรยาม่ายนะไม่รู้จะเรียกไงดีคือเธอเองก็แต่งงานเมื่อมีอายุได้เพียง19ปีนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำให้เราจินตนาการซีนในเรื่องของขนมปังของพรุ่งนี้แกงกะหรี่เมื่อวันวานไปได้เลยว่าอ๋อเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่ชนบทหรือแน่ๆไม่ใช่ในโตเกียวนะเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดนะก็พูดถึงเรื่องของ ภรรยาคนหนึ่งนะคะซึ่งครองตนเป็นโสดหลังจากที่สามีเสียชีวิตนะคะแล้วที่น่าสนใจก็คือว่าเธอก็ยังเลือกที่จะอาศัยอยู่กับป้านะเธอเรียกเขาว่าป้าซึ่งป้าเนี่ยก็คือพ่อของสามีนะแล้วก็ดูแลปรนนิบัติป้าประหนึ่งว่าจริงๆเธอก็เป็นทั้งลูกสาวแล้วก็เป็นลูกสะใภ้นะคะซึ่งตรงนี้เราก็จะแบบเซอร์ไพรส์นิดหนึ่งว่าเอ๊ะกรณีที่หนึ่งนะคะหลังจากที่แบบได้ยินได้ฟังมานานก็จะเข้าใจว่าสังคมญี่ปุ่นในภาพรวมๆกลมๆก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีลูกใช่ไหมชีวิตหลายๆคนของคุณก็จะหยุดทันทีกับการทำงานนะของวงเล็บของผู้หญิงนะคะก็กลายเป็นแม่บ้านเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าจ้างเนี่ยแพงมากดังนั้นก็คือว่าเราเลี้ยงลูกเองดีกว่านะคะในเรื่องนี้ก็คือว่าเพิ่งจะแต่งงานกันสักพักใหญ่อะใช้คำนี้เพราะผู้หญิงแต่งแต่อายุ19เนาะในเรื่องนี้ก็คือผู้หญิงก็อยู่ในวัยแบบปลาย20ละนะคะประเด็นก็คือว่าเราก็อ่านมาก็โอเคแสดงว่าสามีภรรยาคู่เนี้ยที่เขาแต่งงานเขาไม่มีลูกนะคะแล้วปรากฏว่าแม่ของสามีเนี่ยก็เสียชีวิตไปตั้งแต่สามีเนี่ยยังอยู่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายอะไรประมาณเนี้ยดังนั้นก็คือเหลือกันแค่2คนจริงๆก็คือลูกสะใภ้กับพ่อของสามีนะคะคือเราก็คาดการณ์ว่าเอ้ยหลังจากที่แบบสามีตายก็คือวัยแบบยังละอ่อนเนาะ25เงี้ยเราก็คิดว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะแบบแยกย้ายกันออกไปแล้วเราก็เหมือนกับเป็นเพียงแค่ป้านะคะแต่ว่าไม่ได้สนิทนะนึกออกไหมเพราะว่าเราผูกพันกันด้วยคนกลางก็คือคุณคาซุกิที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะแต่เรื่องนี้มันไม่ได้ดำเนินอย่างนั้นคือมันก็ทำให้เราแปลกใจในเรื่องราวนะคะนิดนึงว่าเอ๊ะถ้าเป็นเรามันตั้งคำถามว่าถ้าเป็นเราล่ะถ้าเราแต่งงานนะคะสามีเราตายแล้วเราก็ต้องมาดูแลป้างั้นเหรอนะแต่ว่าเธอก็ปฏิบัติเรากับไม่เกิดอะไรขึ้นเพื่อนร่วมงานของเธอนะคะจริงๆเธอก็ทำงานไปด้วยเพื่อนร่วมงานก็พูดเหมือนกันเหมือนที่เราคิดว่าการที่แบบอยู่กับป้าสองคนเนี่ยมันก็ดูแปลกๆเนาะเหมือนคนอาจจะแบบคิดอะไรในทางที่แบบไม่ดีหรือเปล่าว่าทำไมถึงยังอยู่กับพ่อของสามีตามลำพังด้วยสองคนนะแต่ว่าในเรื่องก็คือมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบไม่ดีอะเธอก็บอกว่าเอ้าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกตินะคะก็ทำอาหารกินด้วยกันคือใช้ชีวิตร่วมกันใช้คำนี้ใช้ชีวิตไปด้วยกันนะคะแล้วก็เหมือนกับผูกประเด็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอดีตสามีของตัวเองนะทีนี้ในเรื่องเนี่ยมันก็จะพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของคนญี่ปุ่นนะซึ่งอันนี้ก็เวลาเราเล่าเรื่องนะคะผู้ฟังเราก็จะแบบเล่าถึงคนญี่ปุ่นในมุมมองที่เรารู้จักนะก็คือว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย treat เรื่องของแฟนนะคะเอาแบบคนทั่วไปที่เราเจอเนาะ ด้วยความเป็นเรื่องราวคงต้องใช้คำว่า privacy นะคะคือ treat ให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะดังนั้นเราก็จะไม่ค่อยเห็นบทพ่อแง่แม่งอนนะคะในมุมมองข้อเท็จจริงนะความเป็นจริงนะคะถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนที่แตกต่างเนี่ยก็เอามาแชร์กันได้นะคะทีนี้ในเรื่องก็พูดเหมือนกับว่าจริงๆแล้วตัวคุณแม่ม่ายสาวท่านเนี้ยก็มีผู้ชายที่แบบตามเที่ยวไลเที่ยวคือแล้วก็แบบขอเขาแต่งงานแบบคืออยากแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ซึ่งแบบเขาก็ไม่ได้ถือว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเคยแต่งงานมาก่อนแล้วเป็นม่ายคือไม่ได้ถือแต่รู้สึกว่าแบบชอบในตัวผู้หญิงคนนี้แล้วก็อยากแต่งงานนะคะในเรื่องเนี่ยเราก็จะไม่ได้ดูว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีใจให้กับผู้ชายนะคะแต่เหมือนกับก็พูดถึง แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกได้ว่าเขาคบกันนึกออกไหมแต่คนเรานึกในใจว่าเอ๊ะถ้าถึงขั้นขอแต่งงานได้เนี่ยแปลว่ามันก็ต้องคบกันนะแต่ว่าในเรื่องก็จะดำเนินไปในลักษณะของเหมือนกับผู้หญิงที่แบบ เฉยๆกับความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเรื่องมันก็จะเริ่มเฉลยว่าที่เธอเองไม่ได้รู้สึกอยากจะแต่งงานใหม่มันก็มีหลายบริบทนะข้อแรกก็คือว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องปล่อยสามีอดีตสามีของเธอนะคะ ด้วยความในเรื่องก็จะดำเนินว่าเธอเองก็ยังเก็บของชิ้นส่วนบางอย่างนะที่เป็นของอดีตสามีเอาไว้นะคะแล้วมันก็จะมีเรื่องราวเนี่ยผูกต่อเนื่องกันไปนะอย่างที่บอกว่าตัวเริ่มเรื่องเนี่ยเอ้ยจะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยหากไม่มีแอร์โฮสเตสปรากฏว่าบท scene ของแอร์โฮสเตสเนี่ยก็มาแป๊บเดียวนะคือแอร์โฮสเตสเนี่ยก็จริงๆอาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินใช่ไหมคะ หน้าที่หนึ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าเขาต้องยิ้มสวยยิ้มเก่งปรากฏว่าเธอก็กลายเป็นโรคที่ทำให้ยิ้มไม่ได้นะคะก็เลยเหมือนกับคนที่อยากจะยิ้มอะแต่หน้าบึ้งอยู่ตลอดเวลานะคะไปมาเธอก็รู้สึกว่า คือเหมือนจริงๆเป็นเหมือนกับเพื่อนบ้านที่เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆกับผู้เสียชีวิตก็คือคุณคาซึกิที่บอกเนี่ย เธอก็เหมือนกับไม่ได้มีเวลาที่จะเศร้าสักเท่าไหร่นะแต่ในที่สุดก็เหมือนกับมารู้สึกได้ว่าว่ะคนที่แบบมีอายุ 25 ปีทำไมเขาถึงเสียเร็วนะคะและเนื่องด้วยเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะยิ้มได้อีกต่อไปเธอก็เลยเลือกที่จะเดินทางกลับมาบ้านนะคะก็ไม่ได้ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอีกนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันด้วยอาชีพเนอะแล้วพอทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ก็ลาออกมานะคะในขณะที่ลาออกเองเนี่ยเธอก็ไปเจอกับป๊านะคือหลายๆคนก็จะเชื่อมโยงกันเหมือนกับภาพยนตร์อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็บอกป๊าว่าจริงๆเธออยากได้ของบางอย่างที่เป็นของที่ระลึกซึ่งของชิ้นเนี้ยเธอเคยให้กับคาซึกิไว้เมื่อตอนยังเป็นเด็กแต่เธออยากจะได้มันมาเก็บไว้ดูต่างหน้านะคะปรากฏว่าของนี้ก็ไปอยู่บนรถเก่าของคาซึกิซึ่งเอาไปให้กับลูกพี่ลูกน้องนะคะเรื่องมันก็จะไปผูกอีกก็จะไปบอกว่าอ้าวลูกพี่ลูกน้องเนี่ยพอย้อนพูดถึงผู้ชายที่ชื่อว่าคาซึกิเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็จะได้ยินเรื่องราวของคำว่าขนมปังนะคะเรื่องราวของคำว่าแกงกะหรี่นะคะเรื่องราวของอาหารแต่ว่าเล็กน้อยมากเป็นเพียงเหมือนกับบริบทหนึ่งนะคะอย่างตัวไอ้ขนมปังของพรุ่งนี้แกงกะหรี่เมื่อวันวานเนี่ยมันเป็น sentence ที่คนสองคนพูดกันนะก็คือเป็นคนรักพูดกันก็ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้ถ้าจะให้คะแนนกับการอ่านนะคะคือทุกทีเนี่ยเราจะต้องมีการให้คะแนนนะแล้วก็บวกกับว่าหนังสือเล่มนี้คุ้มค่าในการซื้อแค่ไหนนะคะต้องบอกว่าบิบลิเนี่ยเป็นจริงๆนะหนังสือของบิบลิทุกเล่มราคาไม่ถูกเข้าใจได้ค่ะในแง่ว่าจริงๆสำนักพิมพ์เนี่ยเมื่อไปถึงการถูกขายในตลาดสุดท้ายเนี่ยตลาดถึงผู้บริโภคเนี่ยก็จะได้ส่วนลดคือมันลดอะไรไปแล้วนู่นนี่นั่นใช่ปะก็จะคือจะได้เงินที่แท้ทรูเนี่ยน้อยนะคะแต่เราก็รู้สึกว่าในขณะเดียวกันสำนักพิมพ์อื่นน่ะก็จะผลิตหนังสือที่ราคาถูกกว่านี้นะเราก็ไม่แน่ใจว่าอะไรที่ทำให้คอสต้นทุนของเขาแพงนะอาจจะเป็นตัวของกระดาษหรือเปล่านะหรือว่าเป็นการออกแบบปกนะแต่เราก็ตั้งข้อสังเกตนี้ไว้คือหนังสือเล่มนี้ถ้าพูดถึงเอาหน้าที่แบบสิ้นสุดนะคะไม่เอาความเห็นของผู้แปล ใครคือผู้แต่งผู้แต่งเป็นใครคือเอาหน้าแบบหน้าสุดท้ายที่แบบการอ่านเหมือนหนังสือเล่มนี้จบบริบูรณ์อะไรเงี้ยก็จะอยู่ที่250หน้านะคะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้ราคาเต็มของมันนะคะคือ299บาทคือเข้าใจแหละว่าเดี๋ยวนี้ประสงค์ว่าพอดูปุ๊บหลายคนก็เลือกที่จะไปสั่งตามเว็บไซต์นะคะหรือไปสั่งที่เว็บไซต์ของสำนักพิมพ์โดยตรงนะคะแต่ว่าถ้าหนังสือเล่มนี้ขายออกทอดตลาดนะคะยกตัวอย่างเช่นไปขายตามร้านหนังสืออิสระเขาก็ต้องขายราคาเต็มเนาะอยู่ที่299บาทซึ่งเราก็จะบอกว่าไม่ถูกนะคะแต่ว่าถามว่าถ้าอ่านแล้วรู้สึกว่าคะแนนอยู่ที่เกรดประมาณไหนจริงๆเล่มนี้ใช้ได้ค่ะแต่ว่า ถ้าพูดถึงในมุมมองของผู้ดำเนินรายการเนาะเราก็ต้องบอกว่าเป็นเล่มที่อ่านจบแล้วแล้วก็จบนะคะความหมายคือ1ไม่ได้อยากที่จะมาบอกต่อกับท่านอื่นๆนะคะเพราะว่าก็เหมือนกับเรื่องราวมันก็จบในเล่มเนาะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าโหแบบว้าวแล้วเล่มนี้จะไปเปลี่ยนความคิดหรือใดๆของใครนะคะแต่เพียงแต่ว่ามันก็เป็นเล่มที่อ่านแล้วมันไม่ได้มีความรู้สึกร้องไห้นะมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโหแบบรู้สึกเอื้ออาทรจังเลยเรื่องราวนี้แต่ก็รู้สึกเหมือนอ่านไปแล้วก็เรากำลังดูละครชีวิตนะคะถ้าเปรียบเสมือนหนังสือภาษาไทยก็คงเป็นเรื่องหลายชีวิตเนาะแต่เผอิญหลายชีวิตนี่ตอนจบมันดราม่าไปหน่อยนะแต่ว่าเล่มนี้ก็คือเริ่มต้นจากความตายนะคะแต่ตอนจบเนี่ยมันจบด้วยเรื่องราวของการดำรงชีวิตต่อไปนะคะการดำรงชีวิตที่ต้องก้าวผ่านความตายไปให้ได้แต่ถ้าให้พูดถึงกลางๆว่าเล่มนี้เหมาะกับใครคือส่วนตัวเนี่ยชีวิตก็จะผ่านการสูญเสียมาค่อนข้างเยอะนะคะก็จะแนะนำว่าเล่มนี้ ถ้าเกิดว่าคุณสูญเสียใครสักคนที่เป็นคนสำคัญในชีวิตคุณเนาะแล้วรู้สึกว่าอยากจะหาอะไรสักอย่างที่อ่านแล้วฮีลนะคะในระดับหนึ่งนะคะต้องบอกว่าเล่มนี้ไม่ได้ฮีลมากนะก็แนะนำว่าขนมปังของพรุ่งนี้แกงกะหรี่เมื่อวันวานก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะแล้วก็เล่มนี้ขอให้คะแนนที่อยู่ประมาณสักราว B บวกนะคะส่วนตัวอาจจะยังไม่ A เพราะว่าอ่านจบแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแนะนำต่อนะแต่ว่าก็เป็นอยู่ที่ท่านวิจารณญาณของท่านนะคะว่าจะอ่านต่อหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็นการรีวิวหนังสือแบบคร่าวๆนะคะสรุปเรื่องราวของขนมปังของพรุ่งนี้แกงกะหรี่เมื่อวันวาน Last Night Curry Tomorrow's Bread นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วก็สัปดาห์หน้าเราจะพาไปพบกับเรื่องราวอะไรนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ